นี้มาแกะขี้ยางจ้า แกะง่ายๆ จ้ะ ก้อนสวย แกะขี้ยางจ้า มื้อนี้ราคา 21 บาทจ้ะ 21 บาท ยางก้อนสด บ่ได้ค้างคืนเลยจ้ะ 21 บาท แกะมือเดียวก็ได้ ใช้มือเดียว นี่ หนักดีเลยค่ะนี่ เต็มแล้วค่ะ
ราคา 21 บาท 50
50 อยู่ซั่นบ่
โอ้ย บ่ 21 บาทๆ
ซื่อ
ซื่อๆ นั่นละ ขี้ยางไปเลย ไฟก่อน ขี้ยางเอาไฟเด้อ ขี้ยาง ยางงามก่อน ตัวสิงามมันโดนล่ะ
มันหลายมีดเลย
หลายมีดเลย ยางไปไว้อ้อยไฟนำ มันบ่เก็บง่ายก็เลยดำ มื้อนี้ถืกเลข มื้อนี้คาดว่าสิได้เงิน
เอ้า
มื้อนี้คาดว่าสิได้เงินแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เงินก็หอมหอมบ่
เงินก็หอมหอม เงินก็ได้ก็หอมได้เงิน
เต็มแล้ว
เอายางเด้อ ขี้ยางมันดำ เอาไปโดนมันเลยดำ มันเลยบ่เหลืองงาม มีเศษมัน
ขี้เส้น ยางขี้เส้น
เอา เอา เออ เยอะแยะ ไปแลกกับพริก เปลี่ยนเป็น มันได้ตะขาย ได้อ้อยไฟพร้อม เห็นบ่ นี่เนาะ จกยาง ลูกแกะ ลูกแกะจกขี้ยางเอาใส่
เอาเข่งมาบ่ล่ะ
ใส่เลยเนาะ
เออ ได้ทั้งหมด จะเข่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เจ็ดเข่งเต็มเต็ม ไม่ถึง 300 โลมัน
น่าจะถึง
โลมาถึงดอก 50
บ่น่าถึงไง
280
ขี้ยางสวยมาก งวดนี้
นั่นแหละ 300
ขี้ยาง